นะคะรับรองว่าชุดแดงแซ่บเวอร์ค่ะอ๋อไม่ใช่ส้มตำค่ะ <laughs> ชุดแดงแซ่บเวอร์หรือว่ามะละกอแซ่บเวอร์คะ
อืม
ต้องดูเองนะคะว่าอะไรจะแซ่บกว่ากันนะคะ <laughs> เพราะว่าคนตำน่ะไม่ค่อยจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะใส่มะนาวมะขามนะคะใส่ไปเลยค่ะ
เจน เจน
ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะเปรี้ยวจะอะไรนะคะใส่ลงไปตำตำตำเข้าไปรวมกันก็อร่อยแล้วค่ะ
โดน ขึ้นไป
<laughs> สรุปว่ามันสิแซ่บบ่เหรอลาเซนแซ่บบ่เฮ้ยแซ่บคือเก่ามันบ่
ใช่
เพราะว่าอันที่เตรียมไว้นี่ก็คือแล้วที่ก็ใส่ใส่ใส่ให้มันหมดนี่แหละค่ะนะคะสรุปว่ามันจะตำมะละกอหรือตำอะไรก็ไม่ทราบนะคะเรามีอะไรเราใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามัน
หวังว่าท้องจะไม่เสียนะครับ
ตายไปแล้ว
<laughs> ท้องมันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละค่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียไปไหนนะคะใส่ปลาแดกด้วยนะคะใส่ปลาแดกด้วยค่ะ
เออ เนาะ ปลาแดกตาอะไร
ปลาแดกตาอะไรคุณแม่อะไรก็ไม่รู้นะคะ
น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสสูตรปรุงสำเร็จ
อ๋อ ส่ วนเฮีย
ตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า
ข้าว นั่นจะโฆษณาขายปลาแดกอีกบาท เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลปรี๊บหน่อยสักนิดนึงนะคะ พอดีมันพอดีแบบ น่ารักค่ะมันน่ารักนะคะมันใกล้จะหมดแล้วค่ะมันก็เลยแบบกวนเอาจนเบิดนะคะ รับรองแซ่บจริงๆนะคะ เพราะว่าดูคนตำนะคะคนตำนี่คือจริงจังมากค่ะจริงจังนะคะจริงจังแล้วก็จริงใจด้วยนะคะ
ปลาแดกส่งมาทั้งที่
ปลาแดกโอ๊ยปลาแดกมันเหม็นหอนคุณเหรอคะ
เออปลาแดก
อันนี้เราจะใส่ไหมคะ ผงนัวกันนะคะใส่นิดนึงก็ดีเนาะไม่ต้องเยอะนะคะ
นิดนึง
นิดนึงโอเค
ใส่หลายๆเด้อเพราะว่าข่อยมากของเหม็น
ไม่ต้องสนใจค่ะหัวใครจะโป่งไม่โป่ง เพราะว่าหัวฉันโป่งพอแล้ว หัวล้านพอแล้วใช่ไหมคะ รับรองค่ะแซ่บเวอร์อีหลีนะคะเดี๋ยวไปฝ้าวซิมก่อน ว่ามันนัวบอเราจังใส่หมักคุงนะคะ สวดอีหลี
สมกับการรอคอย
สมกับการ <laughs> เฝ้ารอใช่ไหมคะ เดี๋ยว แซ่บแบบนี้นะ แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่เพราะว่ามือ <laughs> แต่หน้าตาเนี่ยแซ่บมากค่ะแซ่บจริงๆน้ำลายมันเหยแล้วค่ะน้ำลายไหล <laughs> อ่ะ ที่จะให้ชิมนี่ก็คือไม่ใช่ตัวเองนะคะต้องคนมาถ่ายคลิปนะคะชิมนะคะอ่ะ
เออจะรอดไหมนี่
ช่วยชิมให้หน่อย จะรอดไหมคะชิมหน่อยสิคะเอาอะไรเอามือชิมเลย
เอามือเลยเอามือ
<laughs> เอามือเลยนะคะอ๋อจวดไหมคะใส่อะไรอีกคะ บอกหน่อยได้ไหมคะ
วิ่งเดิน อย่า
<laughs> พูดไม่ออกค่ะพูดไม่ออก
คือเป็นเดี๋ยวนี้เนาะสิวะ
เป็นแนวไหนเป็นแนวไหน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาอะไรใส่คะ บอกหน่อยได้คะ น้ำตาลเหรอคะ
หวานอีกนิดนึงก็ดี
ฮะหวานใช่ไหมคะ
อืม
น้ำตาลเนาะ แสดงว่า
คนขาดหวานก็แบบนี้แหละ
มัน อ๋อคนขาดความหวานเพราะว่าโสดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเติมให้ค่ะเปรี้ยวพอแล้วเนาะ
โอเค เปรี้ยวอีกเออเปรี้ยวเพิ่มอีก
เปรี้ยว เปรี้ยวใช่ไหมคะเพิ่มอีกใช่ไหมคะ เอ๊ะมะนาวอยู่ไหน โอ้โหใส่ไว้พอดีเลยนะคะ รู้สึกว่ามันจะอร่อยเวอร์วังจริงๆนะคะ
พอแล้วไม่ต้องชิมรอบที่สอง
โอเคจบนะคะจบนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะโรยนะคะเราก็คือตำถาดนะคะ ตำถาดนะคะวันนี้
โอ้โห
แซ่บเวอร์นะคุณสนธยาเอา
ดูฟันมึงดูผมมึงดูหน้า
อะไรนะเขาเรียกเลยนะ
ดูกำลังมึง
เราเทลงนี่เลยนะคะ
โอเค
เร็วเลย ออก
เทบึ้มลงเลยค่ะนะคะเทจวกเลยนะคะ
เออ
ทีนี้รับรองความอร่อยนะคะเอามาบัดนี้ซุ่มกัน อันนี้เขาเรียกว่าตำมะฮุงซุ่มกันนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอา อะไร
เสร็จแล้ว
เขาเอิ้นไม่อย่างของมากระถินโอ้ยนะ
โรยเลย
60
โรยเลยบ่ครับ
ลุยเลยลุยเลย
ใช่ใช่
เอาซะ เดี๋ยวเพิ่นบ่กินเอา
อือหือ มาแล้ว อึ๊บ
โอเค
มันจนแบบว่าหายอยากแล้ว
อ่า อย่าสั่นอย่าสั่น
มือสั่นเลย
อาจารย์
หายอยากแล้วอ่ะ
มือสั่น
อึ๊บอื้อหือแกงเห็ดก็มี
มือสั่นอะไรคะ
อันนี้ซั่วหรือมั่วเนี่ย
ครับ
รวมนี้
เอารวมมิตรเหรอ
ใช
น้อง่ นัตตี้ใครแกงเห็ดคะ
จ้า แล้วที่แกงทำไมเหรอ
โอ้ยทำไมมันเลอเลิศอร่อยมากเลย
อ่า